สวัสดีครับ สวัสดี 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 เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีค่อยบอกจะแล้วสิครับนะ อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องคอมเมนต์หน่อย นะ เรามาพูดถึงเรื่องคอมเมนต์หน่อย เห็นไหมครับพี่ล้อม พี่พี่ล้อมไปดูช่องป้าดิ คอมเมนต์ว่าผมเต็มเลย ผมยังไม่เอามาใส่ใจเลยพี่ แล้วทำไมพี่ต้องไปเอาคอมเมนต์ไอ้สามคอมเมนต์นั้นมันมาใส่ใจ นี่นี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะบอกสื่อ นะครับ ว่า ไอ้คอมเมนต์เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถไปห้ามใครที่เขา ไม่รู้จักเรามาด่าเราได้ เนี่ย คอมเมนต์ก็ว่าผมเต็มเลยนะครับ ในช่องของของป้าเนี่ย ผมก็เฉยๆ เราอยู่กับโซเชียล ใครจะด่าเราว่าเรา ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะ เอฟ ซี เข้า เอฟ ซี คือผู้สนับสนุนเรา อย่างน้อยเขาเข้ามาคอมเมนต์ในช่องเรา เขาด่าเราว่าเราอย่างน้อยเขาก็ดูคลิปเราไง เอฟ ซี ทุกท่านมองตรงนี้สิ พี่ล้อมมองตรงนี้สิ อ่ะจริงไหม ถ้าเขาไม่มาดูคลิปเรา เขาไม่มาด่าเรา แล้วเราจะได้เพิ่มยอดวิวไหน การที่เขามาด่าเราเนี่ย เรา เรา เราให้มองไปคิดบวกนะ เอฟ ซี ให้เรามองคิดบวกอย่างเงี้ย ผมว่าคิดบวกนะ ใครที่มาด่าผมอย่างน้อยอ่ะ คุณมาด่าผม แต่คุณก็มาดูคลิปผม เจ้าเจ้า ผมไม่ได้ต้อง ผมไม่ได้ต้องเอาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มาเป็นประเด็น แบบ ถ้าผมเอาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มาเป็นประเด็นนะ จริงๆ วันหนึ่งได้ร้อยคลิป บางคนด่าผมมาเต็มหมด คนรักผมก็มี คนด่าผมก็มี เพราะฉะนั้น คือพยายาม ผมพยายาม พี่ล้อมเนี่ย แกอยู่กับโซเชียลมานาน พวกเราก็อยู่กับโซเชียลมานาน เราอยู่ตรงนั้นมานาน มันเป็นธรรมดา คนที่มันไม่ชอบเรา มันก็ต้องด่าเรา เราอยู่กับมันให้เป็น เห็นไหมครับ ผมก็ถามว่าเห็นคอมเมนต์หรอไม่เห็น คลิปช่องผมเนี่ย ที่ผมทำไมถึงไม่ตอบคอมเมนต์ เพราะตอบแล้วเดี๋ยวมันยาว เพราะมันจะมีคอมเมนต์ล่อซื้อ สู้เราไม่ไปกดหัวใจ เราไม่ไปตอบ เขาก็ล่อซื้อเราไม่ได้ เอฟ ซี ดูช่องข่าวช่องใหญ่ครับ ช่องแปด ช่องอมรินทร์ ช่องนู้นช่องนี้ เอฟ ซี เห็นแอดมินเขามาตอบคอมเมนต์ไหม ไม่มี เพราะการที่เราตอบคอมเมนต์มันเป็นการที่เราเข้าข้อ บางคอมเมนต์ที่เราไม่ตอบ ทุกท่านไม่ใช่ว่าผมไม่ได้สนใจคอมเมนต์ ผมสนใจคอมเมนต์นะ แล้วผมบอกเลยว่า ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคลิป แต่ผมไม่ตอบ บางคลิปก็มาล่อซื้อ บางคอมเมนต์ก็มาล่อซื้อเรา สู้เราไม่ตอบเลยเราเป็นกลาง จบ เขาก็ล่อซื้อเราไม่ได้ ถ้าเราทำคลิปแล้วเรามาตอบคอมเมนต์นะครับทุกท่านครับ มันอาจจะทำให้เราโดนคดีความได้ สู้เราไม่เห็นเราไม่ตอบ คนที่คอมเมนต์นะเขาจะซวยเขาไปเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องคอมเมนต์นะครับผมบอกตรงนี้เลยครับว่า ผมดูนะครับทุกคอมเมนต์เลยแต่ผมไม่ขอตอบไม่ขออะไร ให้มันเป็นกลาง นะครับ แล้วช่องใหญ่ๆหลายๆช่องเขาก็ไม่มีใครมาตอบคอมเมนต์นะช่องแปดช่องอมรินทร์เขาลงคลิปเรียวลงคลิปสั้นเขาก็ไม่มีใครมาตอบคอนเทนต์ตอบคอมเมนต์นะ เพราะสื่อทุกสื่อเขาก็ชอบเรื่องดราม่ากันอยู่แล้วเห็นไหมครับเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้สังคมสังคมไทยทุกวันนี้ชอบเรื่องเผือกอันนี้เราเราต้องยอมรับ อะไรที่เป็นดราม่าเรื่องเรื่องอะไรที่เป็นดราม่าเรื่องที่เป็นกระแส สังคมไทยเขาต้องจับข่าวเขาก็ต้องทำจริงไหมครับแล้วผมก็มีบัตรนักสื่อข่าว ผมก็เป็นช่อง YouTube อิสระ ผมสามารถผมสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรใครๆก็ได้แต่ไม่ไปกระทบไม่ไปด่าใครก็พอแต่ถ้าด่าคนนั้นด่าใครว่าใครถ้าเข้าข้อก็ฟ้องแค่นั้นมันเป็นแค่นี้กฎแห่งกรรมมันมีอยู่แค่นี้ นะครับทุกท่านไม่ต้องไปอะไรมากมายกฎแห่งกรรมมันมีอยู่มันมีอยู่แค่นี้ นะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ไลน์มาหาผมส่วนตัวเยอะมากเลย นะครับเยอะมากๆเลยซึ่งผมก็ได้อ่านบ้างไม่อ่านบ้างเลยไม่ได้มีเวลาอ่าน นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ที่ ที่ให้กำลังใจผมเข้ามานะครับนะ นะครับ นะครับ ก็เนี่ยเนี่ยเต็มหมดเลยครับคอมเมนต์เต็มเลยไลน์เต็มเลยผมไม่ได้อ่านเลยนะครับนะ นะครับ นะเต็มเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับผม ผม ผมบอกตรงๆเลยว่า ผมไม่ได้มาสนใจเรื่องคอมเมนต์ที่ด่าหรอกนะเพราะฉะนั้น แต่ผมก็แค่เอะใจไงแค่เอ๊ะไงว่าเอ้ยทำไมต้องเอาคอมเมนต์ที่สามสี่คอมเมนต์ออกมาเป็นประเด็นด้วย ถ้าเราจะเอาคอมเมนต์มาเป็นประเด็นนะ นะครับ คือแกเราจะมาเอาคอมเมนต์เป็นประเด็นจะตายครับ วันหนึ่งนะครับด่ากับ เอฟ ซี คนที่เขามาคอมเมนต์ด่าเราบางที เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ด่าเราเนี่ยนะครับคือเขาช่วยเหลือเรา บางทีเราก็ไม่รู้ก็มีนะเพราะระบบเนี่ยชื่อ ชื่อในไลฟ์สด กับชื่อในคอมเมนต์เนี่ยมันมันไม่เหมือนกันนะทุกท่านนะครับ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรา เราจะมาด่า เอฟ ซี ไปเพื่ออะไร นะครับไม่มีประโยชน์ครับผมบอกเลยว่าไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นนะครับนะ เราไม่สามารถไปห้ามคอมเมนต์ห้าม เอฟ ซี แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีที่จะมาคอมเมนต์ด่าเราได้หรอก เห็นไหมครับ ถ้าผมจะทำเหมือนพี่ล้อมผมก็เอาคอมเมนต์ในช่องป้ามาด่ามาว่าก็ได้แต่ผมไม่ทำ เราต้องเปิดใจฟ้าง ใจเราต้องฟ้างเราอย่าใจแคบ ถ้าเราใจแคบ เราก็จะได้อะไรแบบแคบๆแต่ถ้าเราใจฟ้างนะครับพี่ล้อมเราก็จะได้อะไรแบบฟ้างๆมา เอฟ ซี ที่เข้าไปด่าเราคือ เอฟ ซี อาจจะเป็น เอฟ ซี เคยช่วยเหลือพี่ก็ได้ หรือเคยช่วยเหลือผมก็ได้แค่นั้นไม่ต้องอะไรเยอะครับเราคิดแค่นี้แล้วชีวิตเราแม่งโคตร โคตรมีความสุขเลยใครจะมอง อะไรยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์ช่องผมเนี่ย ก็ยังมีด่าผมก็มีเลย จริงไหมครับเขาเข้ามาคอมเมนต์ในช่องผมเนี่ยผมก็บอกว่าเออคุณเข้ามาคอมเมนต์ไม่เป็นไรอย่างน้อยคุณก็ดูคลิปผมถ้าคุณดูคลิปผมคุณด่าคอมเมนต์ด่าผมโอเคเจ้ากันไปจบแค่นี้ครับ แล้วเจ้าถ้าเรามองโลกในแง่ดีถ้าเราไปมองโลกเราไปตั้งกำแพงแล้วไอ้เหี้ยคอมเมนต์นี่ด่ากู เอฟ ซี ด่ากูต้องด่ากลับ เอฟ ซี ด่ากูต้องด่ากลับ ไม่ต้องทำหากินอะไรครับ ด่าทั้งวันครับ นะด่าทั้งวัน นะครับพี่ล้อมก็ฝากถึงพี่ล้อมอีกสักหนึ่งคลิป นะครับ อีกสักหนึ่งคลิป จบเจ้า นะเจ้ากันไป นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับอยู่กับโซเชียล กันอย่างมีสติ นะครับ อยากให้อยู่มีสติแล้วก็ อยากให้ทุกคนมองโลกในแง่ดี อย่ามองโลกในแง่ร้ายเกินไป ถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายชีวิตเราแม่งไม่ไม่ต้องมีความสุขครับ ชีวิตเราไม่มีแต่ทุกข์ ถูกต้องไหมครับถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายชีวิตเราแม่งก็มีแต่ทุกข์ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองโลกในแง่ร้าย เราต้องมองโลกในแง่ดี คนที่คำคอมเมนต์เราด่าเราว่าเราคือ ครูเรา คิดแค่นี้พอ ถ้าเราดีจริงเขาจะคอมเมนต์ด่าเราไหมครับ คิดแค่นี้พอ นะครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะ เฮ้ย